ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บริเวณหน้าป้ายหมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะตอนนี้ก็จะเห็นพี่น้องที่มารับในส่วนของการ เห็นสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นว่ามีร้านค้าพ่อค้าแม่ค้านะคะที่มาอำนวยความสะดวกที่มาขายทางด้านหน้าได้เจริญธรรมจ้าเจริญธรรมโอ้ยเป็นยังไงแน่ถึงขั้นต้องดมยาดมเลยบอก <laughs> ปกตินี่เพิ่นอนุญาตให้ขายได้ทุกตลอดงานเลยเปล่าคะ
ค่ะโอ้ ก็อันมีต้นสมัยจะมีแต่แฟนมาขายอะนะ
อ๋อเดี๋ยวแฟนมาขายแล้วเป็นยังไงได้เห็นพี่น้องเขามาหลายขนาดนี้
ค่ะพี่น้องมาหลายดีใจอยู่ขาย
อ๋อดีใจขายดีบ่ล่ะจ๊ะ
ก็ดี
ค่ะปกติเพิ่นให้มาขายบ่คะ
ปกติก็ให้มาขายอยู่ค่ะปกติจะพากันขายอยู่ข้างในนะ
จ้าจ้า อ๋อแต่ว่ามื้อนี้เป็นตลาดข้างในเพิ่นใส่พื้นที่
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะก็เพราะเป็นเพราะไปอยู่เนาะขายได้อยู่เนาะ
ค่ะขายได้อยู่ค่ะ
ค่ะปกติขายไอติมตลอดบ่คะ
ค่ะ
อ๋อ
ขายไอติมตลอดเลยค่ะ
จ้าพอได้กำไรอยู่เนาะ <laughs> พอได้อยู่เนาะ
ก็พอได้แน่จ้าจ้าได้ได้ค่ะ
ซอยกันซอยกันเนาะ ค่ะส่วนใหญ่ไทยบ้านมาเดี๋ยวเบาอหย่างกับไทยบ้านแน่บ่
บ่ได้เว้าเลยค่ะเพราะว่าส่วนมากจะขายขายแล้วก็
จ้า เออคนมาคนหอยก็เลยซื้อไอติมกลับไปกินเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขายดีเด้อขอให้ขายดีเด้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
นะคะเดี๋ยวจบตลาดประชารัฐนะคะก็จะสามารถไปจำหน่ายต่อได้เพราะพื้นที่ของเงินบวรนะคะนี่สิ่งที่เราเห็นนะคะนวัตกรรมน้องๆเด็กๆนะคะพ่อแม่เอาใส่ในถังเลยแล้วก็ลากไปนะคะก็ได้เห็นนะคะว่าแต่ละคนนี้ก็จะมีวิธีการนำสินค้ากลับไปสู่รถตัวเองแล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนจะประยุกต์อย่างไร
ค่ะ
ดีไซน์แบบไหนนะคะจะเริ่มทำจ้าจะเริ่มทำจ้าเป็นยังไงพ่อขายได้บอลานมองนี่
พอได้ค่ะได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ค่ะแล้ว ได้เรื่อยๆอยู่เป็นยังไงบ้างพี่น้องมาใช้บริการเยอะไหม
ใช่ค่ะ ค่ะอู้วันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวานค่ะ
อ๋อค่ะเราเห็นเลยใช่ไหมว่าเยอะกว่าเราได้พูดคุยอะไรกับเขาบ้างไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้คุยเลยค่ะ
<laughs> ก็ถึง
แต่ว่าก็มีบ้างก็มีถามว่าข้างในคนเยอะไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังค่ะยังไม่ได้ไปเลย
ค่ะแล้วพรุ่งนี้จะมาอีกไหมคะ
มาค่ะ
ค่ะแล้วเท่าที่มาขายตรงนี้ค่ะคิดว่าเรามาเห็นบรรยากาศแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็แบบว่าคนก็เยอะดีค่ะก็แบบว่าคนก็มาเที่ยวเยอะแยะแบบบางคนก็พาลูกมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มาเที่ยวด้วย อ่าค่ะขอบคุณนะคะขอให้ขายดีเนาะนี่จะเป็นร้านน้ำเนาะมีหลากหลายนะคะมีชาเขียวมี
อืม
กาแฟโอเลี้ยงน้ำส้มมีเยอะนะคะมาแวะร้านตรงนี้ก่อนที่จะลงไปด้านล่างนะคะเอาสินค้าไปเก็บนะคะก็แวะ ตรงนี้ก็ถือว่าได้ช่วยบริการพี่น้องประชาชนมีสแน็คมีขนมหวานมีขนมกรุบกรอบนะคะให้ได้รับประทานนี่ก็ถือว่าเป็นการ แบ่งเบากันนะคะแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนแถวนี้เนี่ยได้มีรายได้ได้ทำงานแบบสุจริตนะคะเอาข้าวของเครื่องใช้มาช่วยเพราะว่าบางทีเดินเข้าไปถึงส่วนกลางก็อาจจะเหนื่อยมาตรงนี้ก็ได้มีของขบเคี้ยวมีน้ำดื่มนะคะขนมให้ได้รับประทานก่อนที่จะเดินทางกลับเนี่ยค่ะบรรยากาศทางหน้าหมู่บ้านราชธานีอโศกในตอนนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นช่วงแดดร่ม ลมตกแต่ก็ยังมีพี่น้องนะคะทยอยมาบางส่วนแล้วก็บางส่วนนี้เริ่มทยอยกลับเพื่อที่จะ เดินทางเอาสินค้ากลับบ้านของตัวเองนะคะก็จะเห็นว่าบางคนเอารถเข็นมาต้องช่วยกันแบกช่วยกันหามแบบนี้นะคะแต่ก็เป็นบรรยากาศที่พี่น้องอิ่มเอมใจนะคะแล้วก็ได้ของที่จัดสรรแล้วถูกใจแล้วบางคนก็บอกว่าจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับบางท่านนะคะก็ได้เห็นนะคะว่าการจัดตลาดอาริยะในครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เราหายไป3 ปีก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีของพี่น้องประชาชนแล้วก็มาใช้บริการอย่างที่บอกนะคะการจราจรนี้แบบต้องบริหารจัดการกันอย่างเร่งด่วนเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ